มีอะไรให้หาย
เหมือนเลย
ได้ นะครับคิดว่า
ก่อนอื่นผมก็กราบสวัสดี พ่อในพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน
มีคนตักมาอยู่เหมือนมั้งไหม
ระวัง
ผมก็ตั้งทำผิดพลาดประการใดก็เอาไปกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
อันนี้แป้งตรางูนะครับไม่ใช่แป้งนาโหนดนะครับ
ผมก็กราบประทานโทษกับ ทุกๆทีนะครับ ขอบพระคุณครับ
ช็อกกันทั้งห้อง แป้งนาโหนดโผล่ทำใบขับขี่ เรื่องราวอลหม่านนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
มีอะไรให้หาย
เหมือนเลย
ได้ นะครับคิดมาก่อนนะครับเรามีความพร้อมความพร้อมต้องมีนะครับ
อยู่ในรู้
เป็นงาน
มีคนตักมาอยู่เหมือนมั้งไหม
ระวัง เดี๋ยวจับหัวเข้าหัวได้เลยอยู่ ล้านหนึ่ง
ผมเล่นมาทางนี้หัวเข้าอะไร คนหน้าเหมือนนะครับ
พม่ายกมือ
หัวเข้าได้นะหน้าเหมือนนะ
ขณะนี้พม่าล้อมมือคนเดียว
เมื่อนะ
อ่าโอเคนะนี่อายุกี่ปี
หัวยุโรป
สิบเก้า เก้า
ไปยุโรป รัสเซีย
อันนี้แป้งตรางูนะครับไม่ใช่แป้งนาโหนดนะครับ
รัสเซีย
แกงดัง
คอยขึ้นพันลอยเราลองแต่พันลอยเป็นไหมเป็นออกมาให้ตามหมดนั้นเป็นไหม
พีท
พันลอยจ่ายตามรถไหมจ่ายออกเก้าอี้วางหมดนั้นเป็นไหม
พีท
ยืนรอรถเมล์ก็มายืนตรงนี้ไปยืนโก้ผิดไหม
พีท
ผิดนะครับนี่คือการใช้รถใช้ถนนท่านไม่ปฏิบัติก็ผิดมั่วหมดนะครับบนถนนก็คือการแก้ปัญหาของแต่ละครั้งในการแซงในการกลับรถในการ เยอะไปหมดนะครับอ่ะทีนี้เกี่ยวเนื่องกับผมอย่างไรรู้ได้ไงว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่ะน้อง ยูนิฟอร์มตำรวจวันนี้ยูนิฟอร์มบางครั้งผมก็ยูนิฟอร์มสวนนะครับ ใส่เกือบบูทนะครับแล้วก็เข้าสวนแบกปลาเล่มหนึ่งยูนิฟอร์มสวนนะครับวันนี้ยูนิฟอร์มตำรวจรู้ว่าผมเป็นตำรวจนะครับ ถามว่าผมมีหน้าที่อะไร
เรียกได้ว่าแยกกันไม่ออกคนไหนแป้งนาโหนด คนไหนแป้งเย็นตรางู เดี๋ยวเราไปลองเทียบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก่อนอื่นผมก็กราบสวัสดี พ่อในพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน พี่พี่น้องๆลุงป้านะคนแก่ๆได้ที่ให้กำลังใจผม ที่คิด ที่คอยเป็นกำลังใจ ให้กับผมผมก็ขอบพระคุณออกมาครับ ที่เพื่อบอกสาเหตุว่าที่ผมได้หนีมาประเทศ อะไรครับ หนึ่งสาเหตุที่ว่าหนีมาเพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการพิจารณาคดี ของศาลครับ ผมไม่ได้รับการประกันตัวคนเดียว ไอ้จรวดได้ประกันตัวคดีพยายามฆ่า เจ้าพนักงานคณะปฏิบัติหน้าที่ได้ประกันตัว แต่ผมคดี ปล้นกับก็ฟ้องว่าปล้น อาวุธปืนผมไม่ได้ประกัน ถึงแต่ว่า นักวานกับ กระบวนการยุติธรรมของไทย อัยการบอยพงศ์วิพัฒน์อัยการพงศ์พงศ์วิพัฒน์นะครับและก็ประธานติง สมใจหนุนเกลี้ยง ดาบติ๊ก ธีรวุฒิจันแก้ว จ่าธิเบกจมมิตร และพอจรวด อัยการทั้งไม่ควง ตั้งตั้งที่เป็นผู้รวมวางเป็น ในการไปปล้นครั้งนี้และก็ไปกันในการไปไปปล้นครั้งนี้ครับ อืมเขาตัวมาผมก็โยนก่อนแล้วครับ แล้วก็ไปปลอมกัน ผมก็ยอมรับความจริงเลยครับวันนี้ ว่าผมเป็นคนไปเองครับวันนั้นที่ไปปล้น แล้วก็ไปกับเนี้ย ทุกคนที่ผมกล่าวถึงครับ ที่ผมอยากทำไม่ได้เลยแต่ก็ไม่เอามา มาฟ้องแต่ตั้งไม่ไม่ฟ้องแต่ตั้งที่เขารู้กันอยู่เป็นครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ